แอลกอฮอล์ห้ามกินพร้อมกับทุเรียนจริงหรอ ตอบเลยครับว่าจริง นั่นก็เพราะ หนึ่ง ทุเรียนทำให้ร่างกายทำลายแอลกอฮอล์ไม่สมบูรณ์ จินตนาการครับว่านี่คือร่างกายของเรา และเมื่อดื่มแอลกอฮอล์เข้าไป แอลกอฮอล์จะถูกส่งไปทำลายที่ตับ โดยภายในตับจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อ แอลกอฮอล์ดีไฮโดรจีเนส หรือตัวย่อก็คือ เอ ดี เอช จะคอยเปลี่ยนจากแอลกอฮอล์ให้กลายเป็นอะเซตาดีไฮด์ จากนั้นเอนไซม์อีกตัวที่ชื่อว่า แอลดีไฮด์ดีไฮโดรจีเนส หรือตัวย่อก็คือ เอ แอล ดี เอช จะเปลี่ยนจากอะเซตาดีไฮด์ให้กลายเป็นอะซีเตต ก่อนที่อะซิเตตจะกลายเป็นน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ จากนั้นก็จะถูกขับออกจากร่างกายนั่นเอง แต่ถ้าเรากินทุเรียน ทุเรียนจะมีสารตัวหนึ่งครับที่ชื่อว่าซัลเฟอร์เป็นปริมาณมาก ซึ่งตัวซัลเฟอร์นี่แหละก็จะไปยับยั้งการทำงานของ เอ แอล ดี เอช ในตับ ทำให้มีอะเซตาดีไฮด์ตกค้างในร่างกายปริมาณมาก ผลก็คือจะรู้สึกหน้าแดง เหงื่อออก ปวดหัว อาเจียน โดยความรุนแรงก็จะขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วย สอง ก็คือร่างกายได้รับพลังงานสูงเกิน ทุเรียน หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงาน หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ ส่วนแอลกอฮอล์ หนึ่ง กรัม ให้พลังงาน เจ็ด กิโลแคลอรี่ การกิน สอง อย่างคู่กัน ทำให้พลังงานในร่างกายเนี่ยพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ร่างกายจะทำการย่อยอาหารจนเกิดความร้อนขึ้น อีกอย่างเวลาคุณกินแอลกอฮอล์เนี่ย คุณก็จะปวดฉี่บ่อยถูกไหมครับ ปริมาณน้ำในร่างกายเนี่ยก็จะยิ่งลดลงไปอีก คราวนี้ชิบหายเลยครับ ร่างกายก็จะขาดน้ำ สุดท้ายนะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดการเสียชีวิตได้ จบแล้วครับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย